ป้อหลวงติดต่องาน ว่าจะขอเจอลุงชัย ไป งานหน่อยได้ก็ครับ ได้ก็
มีงาน ผู้ติดต่อมาก่อนหน้าพ่อหลวงก่อน ผมลืมไปครับขอโทษตัว
เปิ้นพิมพ์มาแล้วเปิ้นพิมพ์มาแล้ว ลุงชัยอย่างมาเป็นคนอย่างอี้ครับแต่คืนฮับปากผมแล้ว
ครับ
ผมก็
ผม
มาได้ไปเสาะคนอื่นชัยฮับปากแล้ว
ลืมครับ
เป็นมั่นเป็นเหมาะ
ครับผมลืมครับขอโทษ
นี่อย่างลุงชัยเป็นคนอย่างอี้
ครับ
ไปเหรอบอกไปเพื่อเหรอบอก เพิ่นว่าเขาละ
ไปก็ไป
ขอเขาฮับการละ
ไปก็ไปว่ะ
เนาะ อันลุงชัยว่าได้
เพราะมันไปถ่ายกำเดียวมันใจวันค่ำ แม่นแล้วก็
อ๋อพ่อหลวงเปิ้นพิมพ์มานี่เรามันก็มาแน่ครับ โอเตียก็อาจจะอยู่ในโมงควายวันเขาว่า เขาบอกว่าควาย ผมจะยิ้มมาใดฮะ
โอ้โห
มันจะเมินก็บ่
เมินนี่
มาใจแล้วเกิดควายมันมายิ้มแล้วยิงไปยิ้มได้
ก็แน่กะ
มันต้องรอยิ้มพร้อมควายอ่ะ
ก็แน่กะ
ยิ้มแข่งกันนะ
ถ้ามันมายิ้มเหรอ
แล้วเขาจะอิดนะบ่
อิดกะ
คิงจะอิดแต่เรื่องยิ้มนี่ฮะอู้ซื่อนะ
เออ
เรื่อง
ถ้าเราไป ถึงที่ควายปุ๊บเราก็ยืนยิ้ม แต่ถ้าควายมันมายิ้มละ เนี่ยไหน
หลวงเรื่องยิ้มนี่นะวันคนของผมนี่เป็นอู้ซื่อตึงบักการควายเนอะ ถูกก็ลุงชัยยิ้มแข่งกับมันได้ก็บ่ใจยิ้มแข่งกับมันสู้มันได้ก็
แม่ เออ ได้
เนี่ย
แต่ควายมันจะยิ้มก็กินอิ่มละก็เดี๋ยวมันรับละ
น่ากะ
เออ
อย่างอี
แล้วเราไปนั่งรอวันค่ำวันค่ำ แล้วผมได้แอ่นหยัง
บ่ใจป้าหลวงจะเอาลุงชัยนี่หมายความว่าเอาไปยิ้มแข่งควายนะครับเนาะ ครับก่อลุงชัยเมื่อก่อนคำแรกว่าอย่าบอกไปครับผมก็ขยันขยอว่าไปแล้วมันถึงแบบเมินเนี่ย ยิ้มแข่งควายนี่ควายอย่างใหญ่มันถึงยิ้มได้อย่าง
อืม
แล้วลุงชัยพร้อมก่อนครับพร้อมก่อน
พร้อม
แล้วควายมันจะพร้อมก่อนถามเพื่อนนะ
เออ
ถามเลย
แล้วควายมันจะยิ้มก็ ถ้ามันมายิ้มเหรอ 3-4 ชั่วโมงอ่ะมันมายิ้มอ่ะ
แล้วเขาใหญ่
แล้วมันก็กินแง่งวับงวับงวับแล้วมันจะยิ้มนี่ผมตึงยิ้ม
ไม่ก็
ครับ
พ่อหลวงบอกว่าขอให้ยิ้มพอจะคำล้อว่าเหมือนควายบ้านผมก็เอา
เออเนี่ย มันมีเขี้ยว เขี้ยวมันว่าวไปหมดปาก
ถ้ายิ้มแบบเหมือนควายบ้านผมผมมีสิทธิ์ปรับนะครับเอาอย่ายุ่งครับ
ปั๊บก็ปั๊บแหละ คุณ จะใจผมไปยิ้มแข่งกับควาย ถ้ามันมาเหมือนนะคุณมาปั๊บอะไรอย่างผมผิดอะไรอย่างตรงไหนฮะ ผมผิดอะไรอย่าง
ก็ผมจ้างลุงชัยไป
ก็ผม
ผมก็เสียก้าน้ำมันก้าจ้างแต่ถ้าลุงชัยยิ้มเหมือนควายบ้านผมผมก็ถึงจะปรับ 100% เอา
ครับ ถ้าอู้ซื่อๆผมอู้คำสุด ผมมาไป คุณมาเสาะจ้างคนอื่นมาต้องมาจ้างผม
อ้าว
แต่เอี้ย
แล้วแต่คืนลุงชัยห้าปากผมไว้แล้วโอ้ยุ่งละ อันผมจะฟ้องร้องเนอะ
ฟ้องหมดเลย มันมีสัญญาอย่างก็ คุณไปฟ้องเลย ผมก็ไม่ได้เซ็นไอ้อย่างคุณสักอย่างอันนี้อู้คำปาก อู้คำโทรศัพท์
ในเมื่อลุงชัยเนี่ยมาได้แล้วลุงชัยมาฮับ ปากพ่อหลวงเนี่ยหยังเอา
เอา
ยุ่งแล้วบ่เฮ้ย
ก็เอาแหละ คุณอย่าฟ้องผมก็ฟ้องแหละ
ถามแต่จะยิ้ม เหมือนควายผมก็เอา
มันเหมือนหรอกใครมันยิ้มเหมือนควาย
อันลองขอพอแหมกรรมผมจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะจ้างหรือว่าบ่จ้างขอลองยิ้มพอแหมกรรมว่ามันจะเหมือนควายบ้านผมก่อนเนี้ย เพื่อนเขียนมาเนี่ย
เนี่ยเหมือนเนาะเนี่ย
แล้วลุงชัยเต็มใจจะทำงานกับผมก็
ผมออกไปแล้วครับ
อ้าวแล้วลุงชัยอย่างเป็นคนอย่างอี้บึดไปบึดบ่ไปเอา
ผมกินเหล้า ผมห้าปากไปเลย บางทีผมก็ลืม
อันเดียวปะกันแน่ที่สพอสารปีผมจะฟ้องลุงชัยโอ้
เอาเลย มาเลย ตา มาเลย
ไปตาเพื่อนเนอเพื่อนมาแต่เนอใจ
แม่กูแม่
แล้วจะเนี่ยก็ประเดี๋ยวเนี่ย
มันเนี่ย
อ้าวพ่อยังอ่ะ ไปกับควายมันไปยิ้มเต้าเฮาใหญ่ อู้ถึงว่าอ๋อ ของเฮาเนี่ยเขาบอกยิ้มยิ้มอย่าวันนี้ยิ้มเลยอ่ะควายนี่มันสอนจะได้เหรอ ไปบอกไปกันบอก
ไปก็ไปแล้วแต่คิงอ่ะคิงเป็นผู้จัดการ500เส
เอาบ่ะไปก็ไปบ่ะโอเคไปเนาะ โอเคพ่อหลวงไปครับปากไปครับวันที่2เนาะจะอู้เปิ้ลวันที่2เนอะ
โอ้แล้วแต่กะ